เนียบจริง ๆ นะฮะ เนียบจริง ๆ นะครับ Mercedes-Benz นะฮะ E 200 ของเรานะฮะ บอกเลยว่าสวยมาก ๆ นะครับ คันนี้จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่เอกที่น่ารักของเรานะจ๊ะ คันนี้ขายออนไลน์นะเพื่อนๆนะ คันนี้ซื้อออนไลน์นะ พี่เอกบอกว่าเชื่อใจพีพีฮะน้องพีดูรถให้พี่หน่อย อยากได้เบนซ์สวยๆสักคันหนึ่งนะฮะ คันนี้เป็น E 200 นะครับ แล้วก็เป็น Minor Change ด้วย เป็นปี 2002 นะ เพื่อนๆ รถสวยมากๆนะ สีไม่มีริ้ว ไม่มีรอยเลยนะฮะ ภายในอุปกรณ์ไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับ รถสวยอย่างมากๆนะครับ คันนี้เนี่ย มุ่งตรงส่งที่ไหนนะครับคุณพี่ป๊อป คันนี้ส่งที่ไหนฮะนนทบุรี วัดบางเลนไทรน้อยนะ ไม่ไกลพี่เอกของเรานั่นเองนะฮะ คันนี้ซื้อออนไลน์น้องนิวนะครับ ส่งวิดีโอครบดูรีวิวปุ๊บ โอนเงินสดเต็มจำนวนนะครับ
ออนไลน์สามขั้นตอนง่ายๆครับพี่
สุดยอดแล้วทำไงบ้างฮะ
ขั้นตอนที่หนึ่งครับพี่ เลือกดูที่เพจ Facebook PP Auto Car หรือช่อง YouTube ชื่อเดียวกันเลยนะพี่
ครับผม
ชอบกันไหนก็จิ้มมาเลย ส่วนขั้นตอนที่สองก็โอนเงินมาครบเต็มจำนวนครับพี่ ส่วนขั้นตอนที่สามก็จะส่งให้ถึงหน้าบ้านเดี๋ยวขึ้นสไลด์ให้ดูตอนท้ายคลิปครับพี่
ถึงหน้าห้องได้ไหม
ได้พี่
ขึ้นชั้นสองไปเลย <laughs> รถสวยจริงๆครับเพื่อนๆ คันนี้นะครับ รถถือว่าเรียบร้อยอย่างมากๆนะครับแทบไม่ต้องทำอะไรแล้ว ว่าแล้วก็ส่งกันเลยดีกว่าพ่อบ้าน พ่อบ้านของเราฮะไม่พูดไม่จาครับทำงานอย่างเดียวว่าวันๆหนึ่งฮะหน้าตาดีมีรถขับ โทรศัพท์ถ่ายรูปได้ <laughs> ติดชึ่งเพื่อนๆ W210 นะครับ E 200 ของเรานะครับล้อแม็ก AMG เพื่อนๆ
โอ้โห
ดูภายในซะก่อนเพื่อนๆ ส่งเข้าปลาแห้ง
ตัวนี้
ปรากฏนะเมื่อไหร่อะไรนะพ่อบ้านเลยมุกติน้ำตาจะไหลพรากนี่ฮะ ABS Airbag เงียบไปพ่อบ้าน กิ๊บเลยนะ จริง ๆ หน้าตาก็ได้นะ ขับเบนซ์ก็ถือว่าดูดีนะครับ ใช้ได้นะเนี่ย หน้าตาดูมีราศีสวยนะครับ รายละเอียดบอกเลยว่า งดงาม
นี่พี่มีบ้านหลังไฟฟ้าด้วย
อะไรนะฮะ
มีม่านหลังไฟฟ้าด้วย
บ้านหลังไฟฟ้าคืออะไรครับ
ม่านหลังไฟฟ้าพี่
ไหนฮะ
โอ้โหไม่ดีนะภาษาจีนเขา
อ่ะสักนิดสักนิดนึง
ไม่ลังไม่ลัง
พ่อบ้านครับ กดม่านหลังเลยฮะเพื่อนน้องนิวก็อยากดูครับ นี่ระบบดีดนิ้ว
ใช่
แล้วตอนเราลงอะฮะ โอ้โห สุดยอดทำงานกันเป็นทีมพ่อบ้านได้ออกเขาด้วยนะเรานะ ไปขึ้นกันดีกว่านะฮะ ส่งกันเลยเดี๋ยวจะเย็นซะ สวยสด งดงามกันเลยทีเดียวเชียว Mercedes-Benz นะฮะ New I นะครับ ปี 2002นะเพื่อนนะ แล้วก็เป็น Minor Change ด้วยนะครับ สวยมาก ๆ นะคันนี้ มุ่งหน้าสู่ไซนิดเดียว
ไซน้อย
ครับผมก็ไม่ถูกฮะ
ก็ไซน้อยอะ
คือมันต้องย้อนมุกด้วยอะไปไม่ถูกเลยอะอ่ะโอเค ถึงขั้นตอนที่พี่ป๊อปของเรานะฮะน้องนิวตอนแรกพี่นึกว่าเป็นรอยตกใจแบบนี้มันเป็นฝุ่นใช่ไหมเช็คก่อนสิแวบแฮบ
นี่ผ้าเช็ดน้ำยา PP Auto Clean นะพี่
เงาไหม
เงา
ถ้าเช็ดแขนแขนจะเงาไหม
ไม่ได้
คนละอย่างนะ เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้เลิกงามยามดีก็จัดส่งให้พี่เอกเลยนะจ๊ะนนทบุรี บางเลนใน เมื่อกี้ช่วงเบรกพักไปนิดนึงนะฮะเมื่อกี้เราตรวจเช็คเจอว่าโช้คฝากระโปรงเพิ่นว่าอาจจะยั่วๆไปนิดนึง เรากำลังแก้ไขให้อยู่นะครับผม ก็เลยมืดไปสักนิดนึงนะฮะ ไม่มีปัญหา เรียบร้อยแล้วนะครับ จัดส่งนนทบุรีกันเลยกับ Mercedes-Benz นะครับ E 200 Elegant ของเรานะจ๊ะ สวยๆ สีสันไม่มีริ้วไม่มีรอยกันเลยนะจ๊ะ ล็อกแน่นล็อกหนาโดยพี่ป๊อปรถยกของเรานั่นเองนะจ๊ะจูบุ ซื้อง่ายขายคล่องครับ อยู่บ้านก็ซื้อรถได้ PP จัดให้นะจ๊ะฉากนี้ก็สวยแล้วเนี่ย เรียบร้อยพี่ป๊อปนะโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะโอ้โหนานเลยวันนี้ เกรงใจมากๆเลยนะครับพี่ก็อยู่รอกันมาแบบยาวนานนะพี่ป๊อปนะ ขอบคุณมากๆพี่ชายสุด love อ่ะเดี๋ยวไปส่งรถกัน เรียบร้อยแล้วนะครับผมแม่บรรยากาศดีๆยามเย็นเพื่อนๆนะครับจัดส่ง Mercedes-Benz นะฮะ E 200 ของเราสวยๆเลยนะจ๊ะ พี่เอกรอรับได้เลยนะจ๊ะนนทบุรีก็แค่เอื้อมนะจ๊ะครับผม เคสนี้บอกเลยว่าส่งนนทบุรี วัดอะไรนะนี่นิว
จำไม่ได้ครับจำได้แค่ว่าไทรน้อย
<laughs> วัดบางเลน วัดบางเลนในวัดบางเลนในใช่ไหมพี่ออกเสียงถูกใช่ไหม
บางบัวทอง
บางบัวทอยแล้ว <laughs> บางบัวทองครับน้องนิวฮะเรียบร้อยแล้วครับผมจัดส่งกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะปีใหม่จะได้มีความสุขกับพี่เอกครับ อยู่บ้านก็ซื้อรถได้ RPP จัดให้จะต่อยปีหน้าวันนี้ครับ